คนลาวยังคงอยากไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเหมือนเดิม ถึงแม้นว่าทางการลาวจะบวกเงินอุดหนุนอีก หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาท รวมกับค่าแรงขั้นต่ำเป็น สามพันแปดร้อย บาทต่อเดือน แต่ยังคงต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำในประเทศไทยถึงสามเท่าอยู่ดี เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมา กระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมของลาวไล่เพิ่มเงินอุดหนุนจำนวน เก้าแสน กีบต่อคนต่อเดือน หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาท ให้แก่ผู้ที่เฮ็ดเวียกในสามแขนงการคือ หัวหน่วยการผลิต ธุรกิจ และการบริการในขอบเขตทั่วประเทศ สมทบกับค่าแรงขั้นต่ำ หนึ่งล้านหกแสนกีบต่อเดือน สรุปแล้วจะได้เงินเดือนตกอยู่ที่ สองล้านห้าแสนกีบต่อเดือน หรือประมาณ สามพันแปดร้อย บาท แต่สำหรับผู้ที่เฮ็ดเวียกก่อสร้าง คนงานรับจ้างทั่วไป นอกเหนือจากสามแขนงการนี้ แม่นจะบ่ได้รับเงินอุดหนุนดังกล่าว จะยังคงได้รับเงินเดือนตามค่าแรงขั้นต่ำ ก็คือ หนึ่งล้านหกแสนกีบเท่าเดิม หรือประมาณ สองพันสี่ร้อย บาท โดยการเพิ่มเงินเดือนดังกล่าว แรงงานลาวมีความเห็นว่ายังเป็นอัตราการจ้างงานที่น้อยหลาย ยังบ่เหมาะสมกับค่าครองชีพในลาวปัจจุบัน เฮ็ดให้พวกเขาเจ้าสนใจเดินทางไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทย ที่ได้ค่าแรงสูงกว่าอยู่ประเทศลาวถึง สี่ร้อย บาทต่อวัน หนึ่งเดือนก็จะตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หลายกว่าการเฮ็ดเวียกบางแห่งอยู่ลาวถึงสามเท่า ขณะที่เงินเดือนในลาวตีเป็นรายวันได้เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทต่อวันเท่านั้น ในวงเล็บรวมเงินอุดหนุน ถ้าหากนับแต่ค่าแรงขั้นต่ำ บ่นับเงินอุดหนุนก็จะได้เพียง แปดสิบ บาทต่อวันเท่านั้น ปัจจุบันมีคนลาวจำนวนหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีรายได้น้อย บ่กุ้มอยู่กุ้มกิน เขาเจ้าต้องการเดินทางไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทย ย้อนเฮ็ดเวียกอยู่ไทยจะได้ค่าจ้างแรงงานประมาณ หนึ่งหมื่น หา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือน หรือตีเป็นเงินกีบประมาณ หกล้านสามแสนกีบ หา เก้าล้านแปดแสนกีบต่อคนต่อเดือน ขณะที่การเฮ็ดเวียกอยู่ลาวแม่นมีค่าเฉลี่ยประมาณ สองล้านห้าแสนกีบหาสี่ล้านกีบต่อคนต่อเดือน แต่เมื่อหักค่ากิน ค่าอยู่ ค่าเดินทางไปเฮ็ดเวียก และค่าที่พักอาศัยออกแล้ว แรงงานแทบบ่สามารถโฮมเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉินในอนาคตได้เลย สำหรับสาเหตุอีกส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้คนลาวจำต้องเดินทางไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศหลายขึ้น เป็นต้นแม่นไทยและเกาหลีใต้ เป็นย้อนว่าโรงจักรโรงงานและเวียกงานด้านการบริการและการท่องเที่ยวภายในประเทศลาวยังบ่ทันมีหลายพอปานใด เพื่อความชัวร์ว่าทุกบริษัทที่เข้าเกณฑ์จะจ่ายเงินอุดหนุนให้แก่พนักงานตามที่แจ้งการบอกมา ล่าสุดทางศูนย์กลางสหพันธ์กรรมบาลลาวได้ออกแจ้งการระบุว่านับตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนตุลาปีสองพันยี่สิบสี่เป็นต้นไป นายจ้างจะต้องจ่ายเงินอุดหนุนค่าครองชีพให้แก่ลูกจ้างจำนวนเก้าแสนกีบต่อคนต่อเดือน และรวมค่าจ้างแรงงาน คนงานจะต้องได้รับเงินในแต่ละเดือนต้องบ่ต่ำกว่าสองล้านห้าแสนกีบต่อคนต่อเดือน สำหรับเงื่อนไขของผู้ออกแรงงานที่จะได้รับเงินอุดหนุนค่าครองชีพแม่นผู้ออกแรงงานที่ว่ามีรายได้ต่ำที่เฮ็ดเวียกอยู่ในหัวหน่วยการผลิตธุรกิจการบริการทุกภาคส่วนเศรษฐกิจและสังคมทั้งอยู่ในระบบและนอกระบบบ่ว่าจะเป็นผู้ที่บ่มีวุฒิทางวิชาชีพบ่มีฝีมือแรงงานบ่ทันมีความชำนาญงานและบ่มีใบยั่งยืนการผ่านงานที่มีรายได้หรือค่าแรงงานหรือเงินเดือนอยู่ในระหว่างหนึ่งล้านหกแสนกีบหาบ่ฮอดสองล้านห้าแสนกีบต่อเดือนแรงงานที่เข้าเกณฑ์เหล่านี้แม่นจะได้รับเงินอุดหนุนทุกคนสำหรับบรรดาผู้ใช้แรงงานหรือผู้ประกอบการผู้นำใช้ผู้ออกแรงงานและหัวหน่วยแรงงานใดที่ได้จ่ายเงินเดือนหรือค่าแรงงานสูงกว่าสองล้านห้าแสนกีบต่อคนต่อเดือนแม่นให้สืบต่อปฏิบัติต่อไปบ่ไล่บังคับให้ปรับขึ้น สำหรับไผที่บ่เข้าใจ แอดมินยกตัวอย่างมาให้ฟังสองกรณี หนึ่ง ผู้ออกแรงงานที่มีรายได้เดือนละหนึ่งล้านหกแสนกีบ ผู้ใช้แรงงานหรือว่านายจ้างจะต้องได้จ่ายเงินอุดหนุนค่าครองชีพตื่มให้แก่แรงงานผู้นั้นจำนวนเก้าแสนกีบเพื่อให้ครบสองล้านห้าแสนกีบต่อเดือน กรณีที่สองคือผู้ออกแรงงานที่มีรายได้เดือนละสองล้านกีบ ผู้ใช้แรงงานหรือว่านายจ้างจะต้องไล่จ่ายเงินอุดหนุนค่าครองชีพเติมให้แก่ผู้ออกแรงงานนั้นเติมจำนวนห้าแสนกีบเพื่อให้ครบสองล้านห้าแสนกีบต่อเดือน และที่สำคัญบ่ให้นายจ้างคิดได้เอาเงินพิเศษอื่นๆรวมเข้ากับเงินเดือนสองล้านห้าแสนกีบเช่นการเฮ็ดโอทีเงินขยันเงินค่าอาหารเป็นต้น โดยการออกแจ้งการของคณะกรรมการแรงงานแห่งชาติลาวนอกจากจะมีเป้าหมายเพื่อบรรเทาปัญหาผู้ออกแรงงานในลาวมีรายได้บ่เพียงพอกับการดำรงชีวิตตัวจริงแล้วยังแน่ใส่การแก้ไข ปัญหาที่ภาคธุรกิจในลาวประสบกับปัญหาขาดแคลนแรงงานอย่างหนักหน่วงอีกด้วยย้อนว่าแรงงานลาวส่วนใหญ่ ได้เดินทางไปประเทศไทยเพื่อซอกเวียกเฮ็ดซึ่งเมืองไทยแม่นมีอัตราค่าจ้างขั้นต่ำสูงกว่าอยู่ลาวถึงสามเท่าเพราะฉะนั้นถึงว่าทางการลาวจะปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในเทื่อล่าสุดนี้แต่ก็ยังเป็นอัตราค่าจ้างที่ต่ำกว่าอยู่ไทยคือเก่าจึงเฮ็ดให้แรงงานลาวส่วนใหญ่ยังคงสืบต่อมุ่งหน้าเดินทางไปประเทศไทยเพื่อซอกหาเวียกเฮ็ดงานทำนับเดือนนับหลายขึ้นขณะที่พนักงานรัฐกรในลาวเองก็อยากให้ทางการเพิ่มเงินอุดหนุนให้เช่นกันเพราะปัจจุบันสินค้าต่างๆมีราคาสูงขึ้นหลายเท่าโตเงินเดือนที่ไล่หับก็บ่เพียงพอกุ้มกับค่าใช้จ่ายเพราะบางคนมีเงินเดือนเพียงสองล้านกีบหรือเท่ากับ สามพัน บาทถ้าหากเป็นไปได้รัฐกรลาวก็อยากได้เงินเดือนบ่ต่ำกว่าห้าหาหกล้านกีบต่อเดือนหรือประมาณ เจ็ดพัน หา เก้าพัน บาทปัจจุบันนี้พนักงานรัฐกรในลาว ก็ต้องดิ้นรนหลายอย่าง รอถ้าเพียงแต่เงินเดือนก็บ่เพียงพอกับค่าใช้จ่าย บางคนก็ต้องเป็นหนี้เป็นสิน เพราะไปกู้ยืมเงินจากธนาคารมาลงทุนเฮ็ดอาชีพอื่นเสริมเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว บางคนบ่อยากเป็นหนี้หลายก็เลือกหากินตามธรรมชาติ บ่ว่าจะเป็นการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา หาปูหาปลา ไปจนถึงขั้นพยายามประหยัดอดออม หลีกเลี่ยงการใช้เงินให้หลายที่สุด มาฮอดปี สองพันยี่สิบสาม หา สองพันยี่สิบสี่ ทางการลาวก็ไล่ปรับปรุงเงินเดือนขั้นต่ำของพนักงานรัฐกร ให้อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนกีบ และเพิ่มเงินอุดหนุนค่าครองชีพให้อีก หนึ่งแสนห้าหมื่นกีบ สรุปแล้วเงินเดือนขั้นต่ำของพนักงานรัฐกรในลาวจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นกีบต่อคนต่อเดือน หรือประมาณ สองพันแปดร้อย บาท ตัดภาพมาที่ประเทศไทย ก่อนหน้านี้รัฐบาลไทยไล่อนุญาตให้แรงงานลาว เมียนมา และกัมพูเจียจำนวน สามแสน กว่าคน ให้เฮ็ดเวียกอยู่ไทยต่อไปได้ฮอดวันที่ สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า ย้อนว่าแรงงานเหล่านี้ไล่สิ้นสุดการอนุญาตให้เฮ็ดเวียกอยู่ในไทยตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา และเมื่อฮอดกำหนดดังกล่าวก็เฮ็ดให้แรงงานจะต้องเดินทางกลับคืนประเทศของไผมัน แต่นายจ้างไทยบ่สามารถซอกหาคนงานใหม่มาทดแทนได้ทันเวลา ฉะนั้นจึงได้ขยายเวลาเฮ็ดเวียกให้แก่คนงานลาว เมียนมา และกัมพูเจียจำนวนดังกล่าว ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานของไทยยืนยันว่ารัฐบาลไทยยังมีแผนจะเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำให้กับแรงงานทุกคนภายในประเทศเป็น สี่ร้อย บาทต่อวัน ให้สำเร็จในท้ายปี สองพัน ยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นการขึ้นค่าจ้างให้แรงงานทุกคน ถึงแม้นว่าจะถูกนายจ้างไทยบางคนคัดค้านในระยะที่ผ่านมาก็ตาม แต่เชื่อว่าในที่สุดจะสามารถตกลงกันได้ นอกจากนี้รัฐบาลไทยยังได้ดุดค่าวีซ่าให้แก่แรงงานลาว เมียนมา และกัมพูเจียทุกคน จากเดิม สองพัน บาทต่อคน ลงมาเหลือเพียง ห้าร้อย บาทต่อคนเท่านั้น จึงคาดว่ายังจะมีแรงงานเดินทางเข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเพิ่มขึ้นอีก ซึ่งก็รวมถึงแรงงานจากสปป.ลาวด้วยนั่นเอง